สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอาเยลมพันมาบ่
บ่ เขาไก่
พี่สาวบ่าวเฒ่าท่านผู้ชมครับเพิ่นมาทำความสะอาดบ้าน นะครับผม <laughs> เดี๋ยวถาถามเพิ่นพี่น้องมารอบนี้จะฝันดีบ่ นะครับวันนี้เป็นวันพระเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม ประมาณกับเช้าไปแล้วพี่น้องประมาณสามโมงนะครับจะพาไปบ้านเจลอตเตอรี่ นะครับผม อากาศร้อนนี้พี่น้องครับแต่ว่าก็มีลมนะครับ ลมเป็นเย็นๆแห้งๆนะครับ เพิ่นมาเพิ่นก็มาทำความสะอาดโอ้สะอาดพี่น้องเกลี้ยงเลยครับเพิ่นมาทำความสะอาดให้จะพาไปรับชมครับจากนครพนมนะครับผมเลขเด่นอีกสองโตมาหรือยังนะครับไปบ้านเจลอตเตอรี่นำกันคุณครับได้ยินเสียงเพิ่นแล้วเพิ่นมาจากขายลอตเตอรี่แล้วครับผม ตอนเช้าๆเพิ่นจะออกไปขายลอตเตอรี่ตั้งแต่เช้านะครับไปนั่งอยู่ตลาด นะครับผมประมาณเพิ่นไปตั้งแต่เกือบหกโมงหมดแล้วครับผมเพิ่นจะกลับเข้ามาประมาณสองโมง สามโมงนะครับนะครับ เพิ่นว่าได้ยินเพิ่นว่ามาแล้วว่าท่านนะครับจากนครพนม นะครับผมนี่แหละครับบ้านหลังนี้เพิ่นก็จะมาทำความสะอาดบ้านเพิ่นน้ำแนวเพิ่นนะครับ เพิ่นเริ่มเสียหญ้าแล้วนะครับ บ้านบ่าวเฒ่าเพิ่นก็ ข้างหน้า นะครับผม เอาเดี๋ยวไปหาเจลอตเตอรี่นำกันครับ เอาสารวนอยู่ครับท่านผู้ชมเจเพิ่นล้างจาน
เอาเอาโทรศัพท์โอ้นี่ไง
<laughs> มาตลาดเล่ากับบ่ได้อยู่ได้เศร้าดอก
อ๋อไปอยู่ในเจ้าโอเคค่ะ
อ่า เอาสวัสดี
สวัสดีค่ะเพิ่งมาจากตลาด
ครับสวัสดี มาจากตลาด
ค่ะ
มาจากตลาดแล้วทำความสะอาดบ่
ค่ะ
<laughs> ล้างถ้วยล้างจาน
ทำความสะอาดล้างถ้วยหัว
เออ
สวัสดีค่ะคุณ
ตะเลียว
อืม
แม่
สวัสดีค่ะ มาจากตลาด
อ่า
อะไรเหรอคะ
แม่น้องกันเขาฝากมาให้
อ๋อโอเค
ค่าลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่
ลูกค้านะคะขอบคุณค่ะ
จังไหนก็ได้ยินว่าจากนครพนมมาแล้ว
มาแล้ว
ครับ
มา มือเศร้านี่ตาเด็กเด็กคุณเพิ่นสิไปทุ่งหน้า
อ่ะ อืม
เพิ่นสิไปเฮ็ดไฮ่มันบัดนี้แล้วเขาแล้วเพิ่นก็จะสิไปขุดมัน
อ๋อ ลงมันต่อ
ลงมันต่อนะคะ
ทางนครพนมอืม
เจ๊ก็เลยเข้ามาก็เลย โทรหาแม่หมูกับบ่าวเฒ่ากันละนะคะว่ามาแล้วที่จริงว่าสิลงมืออื่นบัดนี้เขาน้องเขาโทรมาพอดีก็เลยเออโอเคลงก็ลงเดี๋ยวสิไปบอกบ่าวเฒ่าว่าซั่น
อืม เอาย้ำให้เอฟ ซี เพิ่นนะที่เพิ่นให้ตองหวดเพิ่นให้ตัวไหนที่ไม่ให้ตองหวดมา
อันเพิ่นให้ติดศูนย์ค่ะ
ศูนย์มา
ศูนย์มาแห้ง
ย้ำเลยมักศูนย์แห้งงวดเนี่ย
มักศูนย์แห้งนะคะเพิ่นก็มาให้ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดแล้วก็เพิ่นเน้นที่ศูนย์แปด
อ่า อ่า อืม
นะคะลวดงวดงวดที่แล้ว
อืม
โอ้งวดนี่ละเบ้าผิดโอ๊ยเบ้าผิดเบ้าถือ
เขาคิดว่าถือเจ
ค่ะค่ะ
เออ
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดจ้า
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดอันนี้เพิ่นให้ตั้งแต่ตองหวดแล้วท่านผู้ชมเด้อ
แมน เพิ่นให้ตั้งแต่ตองวดนะคะ
เด่นศูนย์เลยที่เพิ่นมา
เด่นที่ศูนย์
อ่า
นะคะเพิ่นเพิ่นติดกระแสศูนย์แปด
อืม
ติดติดตัวเน้นตัวเน้นศูนย์แต่ว่าเป็นศูนย์แปด
ตัวเน้นศูนย์แปด เจ เจกับบาวเฒ่าที่จะมักศูนย์หาย
<laughs> ว้ายอยู่แล้ว
เออ
ขาดไ่ได้จะเป็นยังไง
โอ้เพิ่นเพิ่นก็ได้ศูนย์หามาตลอดเนาะ
มันมันมันก็มาตรงกันกับของเฮาตลอดนะคะบ่ได้ว่าคิดว่ามันสิมาตรงเฮาได้แม่หมูแต่ละ
อืม อืม
ค่ะ
งวดบ่แม่นว่าสิไปเก่งมาใส่น้ำกันเด้
อืม เอาบาดนี้ เพิ่นให้มาแล้ว
เพิ่นให้มาแล้ว
คุณเจแล้วก็จดไว้แล้วท่านผู้ชมปัญญาเพิ่นลืม
<laughs> เป็นก็ติดห้ากับติดแปดค่ะบ่าวเฒ่า
เด่นห้ากับเด่นแปดมา
ค่ะมีศูนย์มีห้ามีแปด
มีศูนย์มีหามีแปดโอ้หาเพิ่นขึ้นจะเด่นอีกเนาะ
ค่ะ เพิ่นเพิ่นกสิเด่นอยู่
เพิ่นเด่นตัวใดหากับแปดตัวร่อง
แต่ ห้ากับแปดนี่เพิ่นกสิเด่นเก้าห้า
บ่ไอ้ที่ไอ้เลขอ่าหากับแปดเพิ่นจะเด่นตัวใดร่องศูนย์เพิ่นเด่นตัวใดมา
อ๋อเด่นเด่นที่แปดรองแปด
เด่นที่แปด
เด่นศูนย์รองแปด
เด่นศูนย์รองแปด
ค่ะ
หาเพิ่นจับคู่ให้หาใด
ห้าสิหานี่สิอยู่หลักหน่วยเด้
อืม
เพิ่นเพิ่นให้มาหาอยู่หลักหน่วย
อืม ควรเพิ่นจดไว้นำพันยานเพิ่นลืม
พุ่นจดไว้จนนั่น
<laughs>
<laughs> ก็มีหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าห้า
หนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าห้า
จ้าหนึ่งห้ามันจะอยู่บ่าวเฒ่าสังเกตบ่
เออ
ลักอันนั้นอีกแล้วลักหน่วยอีกแล้ว
หลักหน่วยหาอยู่หลักหน่วย
ลักหน่วยอยู่แล้ว
ห้าอยู่หลักหน่วยท่านผู้ชม อ่า
ติดแปดได้ป่ะนี่
แปดในบัตรเนี่ย
แปดกับแปดหนึ่งแปดสามแปดห้า
อืม
แปดอยู่หลักสิบ
มีคนมามีแปดคือว่าเห็นว่ามีเพิ่นให้กันไว้อีกตัวหนึ่ง
แปดหก
นั่น
ยังกันไม่อีกเนี่ยพี่น้องปกติมันจะมาสามคู่แต่ว่าเพิ่นล่องลงมาในแปดหกก็สั่นแปดจะอยู่หลักสิบ
ก็จะว่า แต่คือคือเพิ่นได้เด่นได้เด่นแปดมาแม่นบ่
อืม ค่ะ
ที่จริงเพิ่นได้จับให้แค่สามคู่
ค่ะ
เพิ่นแล้วว่าถ้ากันถ้าผู้ใดว่ามักก็บ่เป็นหยังแปดหกกันบ่
แมน
แปดหนึ่ง แปดสาม
แปดหนึ่งแปดสามแปดห้า
แปดห้า กันแปดหก
กันแปดหกอยู่
อืมท่านผู้ชมเพิ่นมีหอยมาแปดหกให้
นะคะกันอยู่ ค่ะแมนเพิ่นหอยมาหอยมา
อืม ครับ
เฮากับพิจารณาเอาเนี่ย
อืมเอานี่เจเพิ่น จดไว้เพิ่นอยากเพิ่นลืม
จดไว้นี่จดไว้ย่านลืมบ่แม่นหยังนี่นี่ย่านลืมย่านลืม
หนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าห้า แปดหนึ่งแปดสามแปดห้า
จ้ะ
ตัวกันคือแปดหก
ตกกันแปดหก
แปดหกท่านผู้ชม
เพราะมันจะเศร้าหุ่นล่ะที่จริงที่จริงคันบ่าวเฒ่าตื่นแต่เช้าเจ๊ก็สิอัดคลิปก่อนจังไปนั่งตลาด <laughs> วันนี้เพิ่นตื่นสามโมงเนาะเจ๊ก็เลยวนอัดตลาดอ้อมไล่สดไปพร้อม
บ่ท่านบ่ยังมื้อยังมื้อเช้าบ่ท่านเจเพิ่นเจเพิ่นไปแต่เช้าตอนหกโมง
แม่นอยู่ ไปแต่เช้าเพราะว่าเจ๊ไปแต่ตีห้าครึ่งก็ออกจากบ้านละค่ะเป็นชีวิตประจำวันเฮาเนาะ
อืม อืม
เฮ็ดจังใด
อืม
บ่ออกก็บ่ได้ขาย
อืม
ถ้าไปก็พอได้ขายนะคะ
เพิ่นก็เน้นหลักศูนย์
เน้นที่ศูนย์นะคะ
อืม เน้นที่ศูนย์เอาใส่เจเอาง่ายขึ้นทั้งนี้ให้นะ
ศูนย์ไอศูนย์ ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เอาท่านผู้ชมนี่ที่เพิ่น
เน้นที่ศูนย์แปดนะคะ
เอาเดี๋ยวเจผมเอาเคลียร์พื้นที่นี่ก่อนเดี๋ยวเขียนให้เพิ่น
อ๋อให้บ่าวเฒ่าเขียน
เอานี่ตรงนี้ตรงนี้
กระเป๋าน้อยเนาะน้อย
อ่า
นี่แหละ เจ๊เอาเงินออกก่อน
ครับ
เอาขึ้นเอาโต๊ะ
วิ่งศูนย์ที่แรกว่าเป็นยังครับผม
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเจ๊เอาโต๊ะให้แป๊บ
อ่า ติดศูนย์ศูนย์ศูนย์หากันหมดแล้ว
ศูนย์หางขายดีแต่ว่าศูนย์เจ็ดก็เป็น
วิ่งศูนย์นะครับวิ่งศูนย์แล้วก็ห้า แล้วก็แปดท่านผู้ชม บอรอนะครับผู้ใดว่าหลายตัวเก่าตัวที่เป็นเด่นได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
หาเมียงนะไปเจ
กะห้านี่หนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้าห้าค่ะ
หนึ่งห้า เจ็ดห้า เก้าห้าแปดมีแปดหนึ่ง
แปดหนึ่งแปดสามแปดห้านะคะ
แปดหนึ่ง แปดสาม แปดห้า กันแปดหก
ตัวร่องกันกัน แปดหกเนี่ย หรือผู้ใดมากกับกลับตัวเอาหรือว่ากลับก็ได้
ครับ นะครับก็ตรงๆนะครับท่านผู้ชม
นะคะ เอาตรงๆ
ตาแปดงวดนี่เพิ่นมีหอยมาให้ได้อพี่น้องเด้อ อ่าตาเพิ่นอ่าเด่นเด่นคือเด่นร่องคือตัวแปด
ตัวร่องแปด
เน้นคือศูนย์ตัวร่องครับ
เน้นคือ แมนจ้ะแมน
อ่าท่านผู้ชม
แต่ตัวนี้เพิ่นเน้นนี่แต่แต่แต่ว่าถ้าเบิ่งมือสุดท้ายอีก
ครับ อืม อืม
เพิ่นสิกลับตัวบ่เปลี่ยนตัวบ่
อ่า อืม
เจก็บ่รู้เพราะว่าต้องล่อล่ออีกมือออก
อืม
ประมาณก่อนสามโมงเช้าก่อนสามโมงเช้าของทุกงวด
อืม
ค่ะคุณจะโทรมา
ครับผม
วันหวยออกเพิ่นเขา
ย้ำให้
อืม
จะย่ำบอหรือร่องบอหรือเปลี่ยนบอ
อืม อืม
โอ้ยเสียดายบ่าวเฒ่าเอ้ยเจลอตเตอรี่จักเป็นเอียงละไปตัดออกจะเป็นเน้น
งวด
ตัดศูนย์ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นก็เน้นเห็นว่าศูนย์เพิ่นก็ว่าศูนย์เด้อ
อืมเน้นเน้นแห้ง
อืม
ถ้าผู้มากรูดก็รูดเอา
อืมเอา หลักแปดเพิ่นว่าบ่เพิ่นว่าเน้นแปดใดเนี่ย
เพิ่นก็เน้นตัวนี้นะ
หลักศูนย์เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าถ้าบ่ชอบตามที่เพิ่นจับก็คือเก่า นะครับติดหลักศูนย์เลยยังเน้นงวดนี้มั่นใจศูนย์แม่นบ่เจ้เพิ่นว่ามั่นใจศูนย์
ค่ะ เพิ่นมั่นใจศูนย์คือเก่า
แต่ถ้าร่องมากคือเป็นแปดท่านผู้ชม
แปดมากแปดได้ใส่ก็ได้
นะครับผม มักแปดใดก็จับใส่แต่ว่า
หรือว่าจะมากคือเจเว้าแต่ละงวดนี่ล่ะเนี่ยเนี่ยมีสิทธิ์เป็นได้นะนี่
อ่า อืม แต่งวดที่แล้วมันออกตัวนี้ดิแปดศูนย์ห้าปีที่แล้ว
นี่
ปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วออกแปดศูนย์ห้า
บ่ บ่ เอาตี โอ้
แต่งวดนี้
ข้างล่างออกอะออกแปดศูนย์
กำลังออกศูนย์อ้อกอ่าศูนย์แปดท่านผู้ชม
โอ เอามันก็สิมาตรงกันแท้
จังหวะนะครับเนาะลองวิเคราะห์เบิ่งท่านผู้ชมนะครับ
วิเคราะห์เบิ่ง
หาผู้ใดมักสามตัวก็จับเอานี่ครับผม
ค่ะ
หาศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดจับเอาเด้อพี่น้องเด้อหรือจับเอาในนี่ก็ได้แค่
ค่ะ
หาศูนย์แปดศูนย์ห้าแปดสามคู่
พิจารณาเอาเนาะพิจารณา
งวดที่แล้วเก้าศูนย์ในนี้ยังเข้านะ
แมน
เออเพิ่นให้เพิ่นให้ศูนย์ให้ห้าให้เก้า
เออ แมนแมนแมน
นะครับงวดที่แล้วนะ
มันไปเป็นเบิ้ลซะเนาะมันเลขหาบกัน
อืม ตาถ้าจับเอาในนี่กับเขางวดที่แล้วนะครับ
ค่ะ
งวดที่แล้วเพิ่นให้มาศูนย์ ห้าเก้านะครับเด็กเด่นนะครับเด็กเด่นมาทั้งศูนย์มาทั้งเก้า
ค่ะ โอ้
นะครับผม
พิจารณาเอาเนาะเบาเถาเนาะพิจารณาเอาเออ
อืมจับใส่เอาหรือผู้ใดอยากได้หน่อยคู่จำสิครับห้าศูนย์
ค่ะ
ห้าศูนย์แปดศูนย์ห้าแปด
เป็นไปได้เบิด
จับแค่หกอ่าสามคู่หกประตูกลับเอา
หกประตู หกประตูเล่นหกประตูเอาค่ะ
กลับเอาแค่นั้น
มันก็สลับโตกันมันก็สิลงโตล็อก
อืม
นี่เด้มันก็มีอยู่ดิ
คือเก่า
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์แปดแปดห้า
แมน แมน
อยู่ในนี่หมดเลย
แต่ว่างวดที่แล้วเจก็ยังว่าหรือจะเอานี่เจก็ยังบอกอยู่หรือจะเอาศูนย์ตอนนั้นมันเป็นศูนย์ห้าเก้ามันบ้า
ค่ะ
มันสิเอาตัวนี้หรือตัวนี้อันนี้มันก็สิคือกันนั่นแหละแต่ละงวดเพราะว่ามันมาสามตัวหรือว่าเพื่อนๆใน
อืม อ่า อืม อืม
เอฟ ซี เพื่อนสิเล่นหกประตูเอาแต่แกนน้ำตัวนี้ก็ได้
อืม
แม่นบ่ล่ะ
นี่นะครับ
แกนสามตัวนี่
ค่ะ
เล่นหกประตูเลยสลับหน้าสลับหลังมีสิทธิ์เข้า
ลักลักแปดเป็นกับเด่นร่องนะท่านผู้ชมเด้อมีแปดหนึ่งแปดสามแปดหกนะครับแปดหนึ่งแปดสามแปดห้าแปดหกนะครับเพิ่นมีหอยให้กันไว้ตัวหนึ่งลักแปดเพราะว่าเพิ่นเด่นร่อง
ร่องร่องแปด นะคะ แมน แมนค่ะ หอย กัน เพิ่นว่า
อืม
เจ้กันได้แล้วว่าสั่นบัดทามันเล็ดลอดออกมาแปดหกว่าสั่น
เอา
ก็เลยบอกสู่ฟังอ่ะ
ให้เด่นเด่นนะครับเด่นให้เพิ่นแค่สามคูได้อพี่น้องเด้อเอาเบาเถาเด่นให้ถ้าผู้ใดมักหน่อยๆนี่ เอา
แมน
ศูนย์ห้าศูนย์แปดแปดห้าเอาแค่นั้น
กลับตัวเอา
นะครับแต่นี่ ตรงกับบ่าวเฒ่าตัวนี้เลยพี่น้องเก้าห้าเอาสี่คู่
หรือว่า หรือว่าเล่นง่ายๆชิวๆก็เล่นหกประตู
อ่า
ในสามตัวที่เพิ่นให้มา
ในสามตัวที่วันไหนมา
แมน
ครับ
แมนค่ะ
อืม อุ้ยอย่างนี้ตุงนะเจสมผักเสียน
สมพักเทียน
กินได้ดีพี่น้องบ้านเฮานาเนี่ย
ถุงละสิบบาท
เอ๋อเนาะ สมผักเสียน
แต่ว่าปูลังคนมันก็สิกินบ่เป็นคือเฮาดอกแต่ว่าเฮามันแซ่บ
อืม อาหารบ้านเฮาพี่น้อง
<laughs> กินก็ตำบักหุ่งคนป่า
<laughs> เออ อืม
เฮามักอาหารอีสานจ้ะ
เจมักตัวใดละงวดเนี่ย
ข้าวต้ม ส่วนตัวบอกโอ้ยก็เว้าแล้วก็สิอายอัน
อ่า
เอฟ ซีศูนย์ห้าแล้วเนาะ
อืม อืม งวดที่แล้วศูนย์เก่าถ้าเราบอตัดออกเราได้หลายที่เจลอตเตอรี่พี่น้อ้ง
โอ ยก็ยังว่าทั้งสีห้องสีไห้บ่าวเฒ่าเฮ้ตัวทั้งสีไห้
อืม เล่าเล่า
<laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังกับสู่คือเขา
เล่าไปมัก ศูนย์หาหาศูนย์หลายเจลอตเตอรี่อืม้เอาเลยถามว่าเจถูกหลายไปเลยเนี่ย
เน้นเลยเน น
โอ้ย เจตัดออกว่าสั่นเจก็ได้
ทั้งสีไห้
เออเป็นเน้นตาหาศูนย์แล้ว
แต่ก็ดีใจน้ำบ่าวเฒ่าแม่นเขียนไว้เบิดแล้วไปตัดออกเพราะว่าเน้นคืออยากเน้นบ่อยากซื้อจะกระจายเห็นไหม
แล้วเขียนไว้เลยที่พี่น้องเก้าศูนย์น่ะ อืม อืม อืม
มันพันออกซ้ำวะ
เอาท่านผู้ชม
สิให้
จังพอกันคลิปหน้านะครับเนาะครับขอบคุณเจลอตเตอรี่ขอบคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะโซกๆนะค่ะโซกๆมันๆค่ะ
จากนครพนมพี่น้องนะครับเลขเพิ่นก็มีเก่าคูนะพี่น้องเด้อนะครับเพิ่นมีน้ำใจมาลงให้กันแล้วแต่ผู้ใดมักตัวเน้นก็ตามที่เน้นให้นี่แหละครับ
โซกๆมันๆ ค่ะ แมน
เอาเน้นๆคือศูนย์ห้าศูนย์แปดเก้าห้าแปดห้าแค่นั้น
แมน แมน
หรือผู้ใดมักสามตัวก็จับวนเอา
จับวนเอาหกประตูส่วนหลายมันเขาวนหกประตู
นะเจเนาะ อ่ะเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ